สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็หกโมงนิดๆตาพาเจ้าตัวแสบนะฮะ หูจิ้นหมานอนนาเนี่ยไปเดินเล่นตามปกติ มองไปทางไหนก็สดชื่นนะ เพราะว่าสีเขียวนั้นสบายตาเหลือเกิน เอ๊ะดูเหมือนว่ายายจะทำอะไรแวบๆอยู่ไกลๆนู่น หูจิ้นก็จะดีด้าเลยนะ เวลาที่ตาพาออกไปแบบนี้ ก็จะมานั่งเฝ้านั่งรอตาตั้งแต่ตีห้ากว่าๆเลย ฝนตกมาทุกวันครับ ข้าวตอนนี้ก็เริ่มที่จะตั้งกอแล้วล่ะ เอ๊ะมองเห็นตาเนี่ย เอาถังมาทำอะไรเอ่ย ถือถังมาด้วยหนึ่งใบ อ้อ นึกได้แล้วครับ ยายกำลังเก็บหอยเชอรี่อยู่ตรงนี้นี่นา นั่นไง เจ้าหอยเชอรี่ก็คือศัตรูตัวฉกาจของข้าวเลยล่ะ แต่ตอนนี้ศัตรูของตาก็คือเจ้าหูจิ้น มันจะเล่นมันจะอะไรอยู่ตลอดความซนของเขา ยายก็เก็บหอยไป ไอ้เจ้าหูจิ้นก็ไม่สนใจละเล่นกับตาอยู่ ปล่อยเอาไว้ไม่ได้ครับ หอยเชอรี่มันจะกัดกินข้าวต้นข้าวก็จะเสียหาย ยายต้องรีบจัดการ อ้าวตาไม่รอแล้วครับ ไปเดินเล่นก่อนดีกว่า เดี๋ยวปล่อยให้ยายทำหน้าที่ตรงนี้ไป เส้นทางก็นู่นตรง เอ่อ หลัง หลังคาสังกะสีที่เป็นเถียงนาน้อย วันนี้ค่อนข้างครึ้มครับ แดดแทบจะไม่มี ครึ้มแบบนี้ฝนจะตกตอนบ่ายหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ยายก็จะต้องรีบจัดการตรงนี้ เพราะว่าปล่อยเอาไว้เดี๋ยวมันก็จะแพร่ขยายพันธุ์ไป เดี๋ยวมันก็จะกัดกินข้าวในนา ความสดชื่นตอนเช้านะครับ มันก็มาพร้อมกับสีสันที่เรียกว่าหลากหลายของดอกไม้ที่ปลูกไว้ ยังไม่มีแดดครับ แต่ดอกไม้เหล่านี้ก็ชูช่อรอรับแสงกันแต่เช้าเลย ยายก็ชอบที่จะปลูกต้นไม้หลากสีสันเอาไว้หลายๆจุด มองแล้วมันก็สบายตาดีเนาะ อากาศยามเช้านี้ถือว่าสดชื่นเติมพลังได้จริงๆครับ ผ่านไป ยี่สิบ นาทีเจ้าตัวร้ายกลับมาแล้ว โอเคครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ